สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับ ปลูกข้าวโพดครับ ไถด้วยเนี่ย สมัยแต่ก่อนเนี่ย มาปลูกกับพี่สาวก็หน้ากับบ้านครับจ้างแกมาคนหนึ่งครับ นี่ก็ ธรรมดากับบ้านเองก็ ทำงาน แปดโมงเลิกสิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นเลยครับอันนี้ก็คุยกันแล้วครับต่อโอ้ยแก เอาสิเลยครับ ไร่หนึ่งครับแต่ว่ามันยากครับ ที่มันเป็น ป่ายูคาเลยครับแม่แกปลูกยูคาเลยมา ผมก็มาถล่มยูคาซะ ปีแรกครับ หาไถก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยว เดือนนี้ เดือนกรกฎาคมเลยครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ด เอาชอบเลขคู่นะครับผมชอบเลขตอง เลขคู่เลขตอง สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสามเอ้ยสิบเอ็ดยี่สิบสอง กันนี่นะครับ ถือโอกาสก็ประเดิมเลยครับข้าวโพดปีนี่ วันแรก ปี วันแรกของการปลูกข้าวโพดครับ ไถมือครับ ธรรมดาก็จะเอารถยนต์เลยครับพ่อพี่น้องแต่ว่าที่เป็นป่ายูคาล่างเองต้องทำดีๆครับเพราะว่าผ่านถาม ผ่านสามไถสองรอบแล้วครับ นี่เลยแกก็ ดูเถอะครับตามสภาพแหละ ชีวิตชาวไร่ชาวสวน งั้นนี่แหละครับ คือย่ำนะครับอันนี้มันเป็นที่แม่แกปลูกยูคาไว้นะครับไร่หนึ่งนี่แหละครับ ก็ผมก็เลย มาปราบยูคาซะ ก็เป็นปีแรกครับ แล้วก็ ก็จะปลูกมัน หก หกเดือนต่อนะครับ นี่ก็ประมาณเดือนกรกฎา สิงหากันยาตุลาตุลาก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วครับข้าวโพดมันประมาณร้อยกว่าวันนี่ครับข้าวโพดอาหารสัตว์เลยครับบ้านผมปลูกอำเภอวังเขียว พี่สาวก็มาช่วยนะพี่สาวผมนู่น ครับพี่สาวผมคนใส่เสื้อสีเทาครับ หน้ากระบาน เสียสีน้ำเงินครับจ้างแกเมาโอกันใช่มันเถอะ เสียเวลาวัน ผมก็ไถนี่ครับนี่แหละครับเขาเรียกไถมือแต่ก่อนนี่แหละครับ โอ้สมัยแต่ก่อนยอดข้าวโพดก็ขุดเอาเด้อผมพี่น้องขุดก็ไถนี่แหละครับดีสุดก็คือไถนี่แหละไถมือนี่แหละครับนี่แหละ ไม่ต้องถามครับความเหนื่อยความร้อนมาคู่กันครับ แต่ ใจเองทำได้มันก็ทำได้หมดครับไม่ว่าจะงานอะไรครับ ทำได้หมดอยู่กับใจนะครับทุกอย่างผมเชื่อแค่นี้แหละครับ บนโลกใบนี้ก็ ไม่มีอะไรเกินความสามารถของคนแหละครับถ้าคิดจะทำครับถ้าคิดจะลงมือทำผมเชื่อแค่นี้แหละครับไม่มีอะไรมากมาย นี่ครับต่อยูคาไหมครับเนี่ย ถ่ายทำมือหนึ่งแล้วก็ลากมือหนึ่งครับ เพราะว่าข้าวโพดถ้าถมมากหลายก็ไม่ดี ก็ไม่เกิด ถ้าปลูกฝนตก กระแทกกระแทกคือว่าตกไม่หยุดสักสองสามวันนี่ก็ไม่เกิดมันแน่น ปลูกพอโยโย่เอานี่แหละครับ โยโย่คือว่าภาษา โคราชโยโย่คือว่าปลูกแบบปริมาณแบบพอดีพอดีนี่แหละครับ ไม่ลึกเกินไปไม่ตื้นเกินไปประมาณนี้แหละครับ ถุงมือร่วง นี่ครับนี่ผม ฟังนี่ก็ รอแปะครับนี่ครับผมอยากให้มาดูครับที่ว่า ผมอาจจะมาตัดยูคายูคาครับนู้นนะครับผมย้อนใส่นิดหนึ่ง มองไปไกล นี่ผมก็ทำทางแล้วครับทำทางลงมาเอายูคาแล้ว นี่ผมจงไว้ เพราะว่า ไว้แปะปลูกกระโพดเลยนะครับให้เวลาเองไถนะครับแล้วจะสูตรใครสูตรมันเนาะ ผมก็เพิ่งหัดไถได้แต่ผมก็ถามเขาเรื่อยแหละ คือต้องให้ยามันขึ้นกันนี่ก่อนครับพ่อแม่พี่น้องเองยังจะค่อยไถได้ถ้างั้นไม่ตายแล้วครับพ่อแม่พี่น้องผมถามเขามาเมื่อนี่ครับทางผม ทำขึ้นไปนู่นครับ นู่น ทำขึ้นไปนู่นทางนี่ ทำลงมานู่นครับไปเอายูคารอบๆนี่ หนูจะไปเอารถไถมาใส่ครับนู่นสี่หาตัวนู้นนะครับไกลๆนะ นะสี่หาตัวนู้นนะครับไปเอารถไถมาลากให้เขา จะมารวมกันตรงนี้นะครับยูคา ยูคาพี่สาว พี่สาวผม นี่ครับ กับสโลแกนของผมคนขยันไม่มีวันอดตายครับถ้าอยากสบายก็ซื้อเสียก็เป ก็หมอน รู้เรื่องก็แค่นั้นแหละครับ กับชีวิตของผมครับแต่ละวัน ก็อยู่แต่ไรแต่สวนอะไรก็ไม่ไม่ได้ไปไหนมาไหนเขาดอกเพราะว่าตัดสินใจมาอยู่บ้านแล้วครับก็ต้องทำต้องอดทน เพราะว่า ทุกคน ก็มีภาระครับ ผมก็มีภาระผมก็ต้องสู้โอเคครับผมพี่น้อง ขอบคุณมากครับสำหรับการชมสุขภาพแข็งแรงตัวนาครับอย่าเจ็บอย่าจน ถ้าชอบก็ถูกใจถ้าใช่ก็ติดตามก็แค่นั้นแหละครับสวัสดีครับ